ท่าทางฟรีๆแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงท่าทางฟรีๆนะครับเป็นท่าทางแบบ ยิงโดนนะครับนี่แหละท่าทางฟรีๆนั่นเอง ก็ต้องกราบ สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุก
Chegou a hora,
ท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปนี้เหมือนเดิมครับผมอยู่ในส่วนกิจกรรมโมโคร่าง2นั่นเองนะครับตอนนี้
Chegou a hora, solta o som.
GM อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับของฟรีนะครับเป็นชุดแฮกเกอร์หญิงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีท่าทางฟรีๆกันด้วยนะครับวันนี้พี่จะมาสอนเล่นกิจกรรมนี้เลยนะว่าเล่นยังไงนะครับนะครับแล้วก็จะมาสอนรับของฟรีในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากรู้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับห้ามรีห้ามกอ
Chegou a hora,
พลาดแม้แต่ วิเดียวเลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ครบ
solta o som.
8,000 ไลค์เหมือนเดิมครับผมพี่มีบัตรการีน่าแจกใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆกันก่อนนะครับเมื่อเช้านี้นะครับผมเนาะก็อัปเดตมาช่วงประมาณ3โมงนะครับก็จะมี กิจกรรมนะครับ 9.9 ปาร์ตี้ริมหาดนะครับยกทัพอาวุธ ถล่มนั่นเองนะครับนี่เรากดเข้าไปดูเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้นี่กดเข้าไปดูเลยนะครับก็จะเป็นการสุ่มนะครับหาโทเค็นกีตาร์นั่นเองนะครับครบ5อันนะครับคือครบ5อันเนี่ยจะได้ของรางวัลที่เราเลือกมาเลยนะครับก็จะมีของรางวัลอย่างแรกเนี่ยระดับ5เนี่ยก็จะมีให้เลือก skin ปืนนะครับอยากได้ skin ปืนไหนถาวรก็เลือกได้เลยนะครับสมมุติพี่เลือกอันนี้ละกันนะครับแล้วก็มาหนวดขาวนะครับแล้วก็ระเบิดน้องๆชอบอันไหนก็เลือกไปนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกเหมือนพี่นะครับผมปั๊บเลือกไปแล้วก็เป็นกล่องอันนี้ แล้วก็กดเลือกครับผมแล้วก็ยืนยันครับนี่ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยจะให้เราสุ่ม1ครั้ง25เพชรนะครับแล้วก็5ครั้ง100เพชรนั่นเองนะครับใครหมดกี่เพชรกี่เพชรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะสำหรับ skin ปืนนี้แต่ว่าพี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยใช้นะสำหรับ skin ปืนนี้เนาะก็เดี๋ยวไว้เป็นหลังไมค์แล้วกันนะครับดูก่อนว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่16กันยายนยาวๆกันไปเลยนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมนึงที่พลาดไม่ได้นะก็จะเป็น กิจกรรม top up นะครับผมนี่นะครับกิจกรรม top up 9.9 นะครับก็คือจะได้รับในส่วน skin นะครับนี่ skin พี่เสือนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็น คู่หูเลยนะครับอันนี้ข้างล่างนี่เป็น skin นะครับนี่เป็นไง skin สีขาวแล้วก็มีอันสุดท้ายเป็นไฟด้วยอย่างเท่นะครับประมาณนี้เลยเติมครบ299คือรับทั้งหมดเลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีที่จะได้รับนะครับผมได้รับในส่วนชุดแฮกเกอร์เนี่ยรับยังไงนะเป็นกิจกรรมอะไรนั่นเองแล้วก็ท่าทางเนี่ยเป็นกิจกรรมอะไรนั่นเองไป เราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pkspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500ก็คือรับคูณ2นั่นเองนะครับผมลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับตามเมาส์พี่เลยครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยโอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆ500เลยนะครับรวมกันก็จะเป็น 1,000 เครดิตเลยหรือ 1,000 บาทเลยนะครับผมโอเคนะครับพอเครดิตเข้าแบบพี่ก็กดเข้ามาที่หน้าแรกนะครับเห็นไหมพี่มี 1,000 เครดิตเลยนะเพราะว่าพี่เติมไป500 บาทนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ID ท่าปักธงกันนะครับเขาบอกว่าไม่มีเกลือ 100% นะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับครั้งละ 20 เครดิตเท่านั้นนะครับมาดูซิว่าจะออกเลยหรือเปล่านะครับสำหรับท่าปักธงนะครับไม่น่าได้แล้วแหละหมุนแรกเรียบร้อยได้กี่เครดิตโอ้โห6เครดิตขาดทุนไป14เครดิตครับมา ต้องเอาแล้วแหละเฮ้ยเลยเบรกเฮ้ยอย่าเลยนะเว้ย เรียบร้อยครับผม ID ท่าปักธงมาแล้วนะครับนี่ยินดีด้วยคุณได้รับ ID ท่าปักธงนะครับพอได้แบบนี้เสร็จนะครับเราก็กดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราเลื่อนมาข้างล่างครับผมนี่นะครับแล้วก็กดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ดีท่าปักธงเองเขาส่งให้ไปใน5นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500 บาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมนี้นะครับพี่ก็นำรูปภาพเนี่ยมาจาก YouTube Garena Free Fire Thailand เลยก็คือ GM อัปเดตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพี่ก็นำข้อมูลมาบอกน้องๆต่อนั่นเองนะครับก็คือที่จะอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณน่าจะตี 4เนาะไม่ตี 4ก็3โมงนะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นี่เป็นเหมือน skill ของโมโคนั่นเองนะครับพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็จะมี ภารกิจหลักๆ2ภารกิจเลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมี4นะครับแต่ว่าที่พี่เอามายกตัวอย่างก็คือคร่าวๆ2อย่างพอครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารีวิวแบบเต็มระบบแล้วกันนะครับเรามาดูในส่วนแรกก็จะเป็นการล็อกอินนะครับในส่วนนี้เห็นไหม login reward นะครับก็จะเป็นล็อกอินรับตัวละครโมโคฟรีนั่นเองนะครับในส่วนที่2ก็คือเป็นโมโคจัมป์นะครับเหมือนแบบมีเกมให้เล่นนั่นเองนะครับผมแต่ประเด็นเราอยู่ฝั่งนี้ครับผมอยู่ฝั่งขวาครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมปิ้วปิ้วนั่นเองนะครับผม เป็นกิจกรรมสะสมโทเค็นเหรียญโมโคให้ครบ100เหรียญนะครับผมตามนี้เห็นไหม นะครับพอครบ100เหรียญเนี่ยเราแลกยังไงมาเรามาดูกันนะครับผม นี่เลยก็จะเป็นเล่นปิ้วปิ้วนะครับเพื่อปลดล็อกระดับร้านค้านะครับซึ่งจะทำให้ได้รับรางวัลที่ดีกว่านั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ในส่วนหน้าของแลกของรางวัลเนี่ยก็จะมีแบบนี้เลยนะครับพอเราเต็ม100ใช่ไหมเนี่ยพอเหรียญโมโคเราเต็ม100แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถแลกในส่วนชุดนะครับนี่ชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดแฮกเกอร์หญิงนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมโมโคร่าง2นั่นเองนะครับก็คือใช้ทั้งหมด 600 เหรียญโมโคนั่นเองนะครับใช้600เหรียญนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมคร่าวๆนะครับอันนี้พี่ยังไม่อัปเดตทุกอย่างนะเพราะว่าพี่อัปเดตพรุ่งนี้แบบเต็มระบบนะครับรอกิจกรรมเปิดก่อนนั่นเองนะครับส่วนพรุ่งนี้น่าจะลง3คลิปรัวๆนะครับผมพี่เตรียมคอนเทนต์ไว้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือในส่วนการหาเหรียญเนี่ยน้องๆก็คงงงว่าพี่เหรียญโมโคได้หายังไงครับผมก็คือเดี๋ยวพี่กดย้อนกลับมาก่อนก็คือจะหาในกิจกรรม นี่โมโคจัมป์นะครับแล้วก็จะมีน่าจะ drop จากการลงเล่นนะครับจบแมตช์แล้วก็มีน่าจะเก็บในแมตช์ด้วยอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับรออัปเดตพรุ่งนี้ละกันแต่ว่าได้แน่ๆนะครับชุดนี้ได้แน่ๆ 100% นะครับเพราะว่า GM การันตีมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับชุดแฮกเกอร์หญิงนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนท่าทางครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูท่าทางนะครับในส่วนท่าทางแรกเนี่ยก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นี่เล่น10ตารับท่าทางฟรีๆถาวรเลยเป็นท่าทางเต้นนั่นเองนะครับก็คือมันเขียนว่าอะไรวะเขียนว่าเคซี่กีตาร์ครับผมชื่อเต็มมันนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกท่าทางหนึ่งที่ได้รับฟรีนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้นี่นะครับอยู่ในส่วนเซิร์ฟนอกอยู่นะครับรอเข้าเซิร์ฟไทยก็จะเป็นท่าทางฟรีๆแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงท่าทางฟรีๆนะครับเป็นท่าทางแบบ ยิงโดนนะครับนี่แหละท่าทางฟรีๆนั่นเองนะครับผมก็ได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยเป็นกิจกรรม top up นั่นเองรอเข้าเซิร์ฟไทยนะตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟสิงคโปร์อยู่นั่นเองนะครับสำหรับท่าทางนี้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับคร่าวๆแล้วก็ในส่วน กิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็เข้าวันที่10ก็คือเข้าวันพรุ่งนี้นั่นเองเวลาตี 4นั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้น้องๆหลายคนงงอยู่นะครับนี่นะครับตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับวันที่10ดูวันที่ได้เลยนะครับวันที่10เดือน9นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรม Free Fire Max นะครับตามที่พี่ยืนยันไปก็คือวันที่28จะเปิดให้เล่นให้ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับใครที่ ยังไม่ได้มากดลิงก์ให้พี่เนี่ยรีบๆเลยนะเพราะว่าพี่มีแจกบัตร Garena ตอนนี้พี่ขึ้นมาระดับ4แล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับใครที่กดนะครับอย่าลืมมาลุ้นนะครับบัตร Garena ด้วยกันนะครับทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกถ้าพี่ติด1ใน10นะครับลิงก์กดให้พี่อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมกดให้พี่กันด้วยนะครับผมเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละมาสอนรับชุดฟรีๆท่าทางฟรีๆคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปพรุ่งนี้แล้วกันเต็มระบบแน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ